จะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมาทวงใจ ที่รอให้เจ้า ไปไป ลา เยี่ยมเพชรละเมื่อลอยเยี่ยมเพชรละเมื่อลอยหัวใจคอยซ้อนในหัวเจ็บเจ้าผู้ใดเจ้าคิดนำไว้เล็บจำมาตำอยู่ในใจไว้เล็บจำมาตำอยู่ในใจคอยตะบองยำได้ขีดไปง่ายได้ ให้คิดย้อนเหตุการณ์วันนั้นยังจำแอบดมแก้มนางน้องยังทำเป็นท่างอนเจ้าหยิกต้นแขนตอบแทนเพราะการสั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงสองตาก็ทำเป็นงอนพี่ยังคอยอ่อนงอนงอขอความเห็นใจพอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผล ทำแทงรอยเล็บที่เจ็บเสียจนเลือดไหลพี่บอกพี่ทำก็เพราะรักจนห้ามใจเจ้าทำเสียอายแล้วเอา ผ้า มันแทง ใจมันเพิ่มบ่ไรเรียบได้ง่ายใจมันเพิ่มบ่ไรลืมได้ง่ายเธอจะลืมที่ใดจะได้บ่ลืมได้จะซึมซึมอยู่คนเดียวได้จะซึมจะอยู่คนเดียวหัวใจเดียวเปิดหาว่าห่างคืออาย เจ้าจากพี่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บเม เท่านี้นะลือที่เธอว่าแทงหัวใจไปอยู่ไกลตาคงหาอีกใจคนใหม่ แผลเป็นกลางใจฝากไว้ใจหลายคน รอยเล็บที่เจ้าจารึกในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาพี่ ให้มาอีกซ้ำรอยคน อยากได้รู้จริงใจคนทุกวันที่ทนอยู่กับรอยแผล มันเห็นแล้วเป็นรอยเขาแทงมันเห็นแล้วเป็นรอยเขาแทงมันแสลงใจเต้นตึกตึกที่ละลึกทางเจ้าผู้นั้นเป็นแปวอยู่บ่ไกลทั้งใจหัวใจเป็นคนทบทวนละวันคืนวันเก่า คอยอยู่ บางมา เอา ยิกใจ เออ
ไปต่อที่สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษน้องโซเฟียลำเพลินโชว์
น้องโซเฟียสวัสดีค่ะ นับมือออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อภาษาในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกขอกันไหมให้มา เด้อมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาจากใจไปมือป่าเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็น น้องตั้งตารอนะพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาตัวให้ทางลองลอง ผู้สาวปากหาดผู้มีหัวใจเมืองนองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบอกไปถึงเสียงคนหัวร้องตัวน้อง นั่งนองน้ำตา เจ้าพี่น้องเจ้า อายบ่มาได้ตั้งใจมาหลอกอายบ่มาได้ตั้งใจมาหลอกแต่ยังก็บอกให้น้องเขาตั้งท่าตัวให้ห้างก็ตัวให้น้องขาตัวให้ห้างก็ตัวให้น้องขาบ่มาจอยบ่ควรที่ใจให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงออกไปมีแฟนเสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา อยู่ฝั่งแม่ โข น้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาตัวให้ห่างลองลอง ผู้สาวปากหาดผู้มีหัวใจเมืองนองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาลองบอกไปถึงเสียงคนหัวร้องตัวดอง นั่งนองน้ำตา อายมาได้ตั้งใจมาหลอกอายมาได้ตั้งใจมาหลอกแต่ยังก็บอกให้น้องเขาตั้งท่าตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องขาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องขาบ่มาจอยบ่ควรที่ใจให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบ่ไฟผิดแค่เสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา อยู่ฝั่งแม่ โข
เยอะ สารงานก่อนรับสองที นางเอกสาวหมอลำเสียงพริ้วหมิวรัชดาพร
สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงด้านหน้าเวทีเพื่อนสุขุมทุกคนนะคะ โอมจงรักจงหลงจงเสน่หาจะเป่าคาถาลงหน้าทองรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้อภรรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้อภรมนต์หน้าทองจงไปตั้งบักกูให้ใจ ให้หลงไหลยามเมื่อได้เห็นหน้าให้งามดังจันทรายามเจรจาปราศัยให้คิดถึงแต่หน้ากูบ่เห็นกูอยู่บ่ได้ให้คิดถึงแต่หน้ากู บ่เห็นปูอยู่บ่ได้นั่งเขินคลางสะอื่นหายลงไหลใจ ไปหา ขอเสียง FC สาวหน่อยนะแล้ว โอ้ยแน่ชายขอชมเดินให้มาเอามันมาไกลให้มาลงมาไหลมานั่งให้กินอ้อยเสกมาลอยขึ้นฟ้าให้เป็นฟ้าหิดน้ำให้งามดังหน้าอกทะลักให้คนหลงรักให้คนอยากไปปองสะกดใจให้ใครก็มองสะกดใจให้ใครก็มองและผ่านก็ต้องห่วงหารักพาทุกวันอาทิตย์นอนบ่ได้เพราะเราแต่แค่สะกดให้ไปปันเสน่หาในอรวรรณเสน่หาในอรวรรณผู้ใดพัวพันให้ต้องมนต์คาถาเดี๋ยวเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่แล้วเห็นหน้าให้หันมายิ้มใส่ทองคาถาเอาไว้สะกดให้บ่ลืมฟ้าห้องเป็นให้แนบเบิ่งทั้งแสงบนสำเนียงแล้ววันไปถึงคนทางนั้นปันเอ้ยปันปันเอ้ยปันหลักจะปันเจ้าไปปันเอ้ยปันปันเอ้ยปันหลักจะปันเจ้าไปสะกิดใจให้เอิญหาน้องอยู่บ่เศร้าห้ามปากเมาให้มีแต่ความจริงห้ามปากเมาให้มีแต่ความจริงหากผู้หญิงคนเดียวบ่เที่ยวไปก็หลายบ้านบ่เที่ยวไป เอ้ยหลายบ้าน
ไปกันต่อที่พระเอกนักสุรศักดิ์ลำเพลินโชว์
ขอเสียงผู้สาวหน้าห้านได้เร็ว ก่อนนักกันนะครับเด้อ หลงรักสาวงามใจอายสั่นอยู่บนเวที ออกลำคืนนี้เธอคือพรถึงเขินถึงอาย ถ้าตกหลุมรัก จังๆแล้วเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องไว้ทางคอใจมันยังนำเธออ้อมอ้อมไอดีไล่ไอความอยากเขียนให้ส่งถึงคำซึ้งซึ้งเกี่ยวได้บรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้ยังลั่นปั่นโตอยากไปทำจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไหมเธอย่านแต่เธอไปสู่ค่อยคอยหักจากสิลำก่อนไหนสิละเป็นแฟนน้อง ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยๆหมอลำไม่รวยแต่ กมันคงเหนียวแน่ บ่ยกให้ไผ ง่ายๆเด้อคำว่าแฟนจากใจแมนแมนส่งให้ฝากให้คนดีใจอายหล่นเพราะคนส่งสายตาเธอ คิดถึงคิดถึงเมื่อยามจะลงเวที อย่าลืมอายเด้อนะเด้อแม่สาวนา นอนมาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานหลงหา หลงหานตะวันสู่พี่หลังเวทีอยากพอไว้พอได้ใครถามตอบย้ำย้ำโอ้ย้ำย้ำขันก็เป็นแฟนพันฝากแน่เด้อหัวใจ ที่หล่นลง อยู่ตรงน้องเออ
ไปกันต่อที่ศิลปินรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดอลิสาเสียงใส
เลมเบอร์สวัสดีครับผม ขอเสียงคนสิเถือกเลขนะ สาวหัวมือมาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ งานหลายปีบ่มีอะไรก็ทำวันน้ำชัยสาพี่เรื่อยมา มาถึงวันนี้ละขอมีเฮหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเออมาเต้นนะ ภาษาหลักเอียง กระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาผู้อ่อนละผู้ดำความม่วนขอให้รวยรวยผู้สาวนาหานละมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ขอบคุณพี่ชายนะคะ เห็นแล้วต้องภายในกับตื่นเต้นนะคะเป็นเห็นใบลอยใบพัดตื่นเต้นก็นี่เด็ด ใครไม่มีผัวเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ ผู้สาวผัวผัวเสียงดังๆหน่อยแล้วก็ได้แบบเดียวทำแนวอย่างใด อยากเต้นนา ให้ถูกใจก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าได้ติดตาลงพักความมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ไปแน่ๆแต่มันมีทางแก้ก็คือสุขใจอีกแค่2-3 ปีจะขอการส่งก็เพื่อนำกันมาเบิ่งมา หมู
ขอแห้งกว่านี้ขอแห้งกว่านี้ เดาเดาเดา
โอ้ยมาเรียนชุดแต่เป็นยังล่ะแดงชุด FC อุ๋งอิ๋งขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ยแต่พูดเป็นกระเทยไปหนาพี่ต้องมาเสียงดังนี้ ใครไม่มีผัวเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ FC สาวน้อย FC สาวน้อยเสียงดังๆหน่อยแล้ว ผู้อยู่ทางนอกกับเป้าซื้อบัตรไปแล้วจ้าเด้อลองรอบเดียวค่ะสิบ่ได้เห็นของใหญ่เด้ บ่ได้แหลกเอวเบลยังได้อย่าเต้นหนาหันให้มันสุขใจ ก็ขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าเลยไอไม่ไม่แน่ๆมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อีกจักสองสามปีจังขอ สุขความมือนำกันมาเด้อมามวนชมรมบยานหัวนำกันมาเด้อมา ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะพี่น้องที่ความสุขกับการเปิดหมอลำในมือนี้ขอบคุณค่ะ
นี่คือทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่าฝ่าลงยืนถ่ายอยู่ดียืนรอๆงามๆอยู่ดีเอาเรียนเชิญพ่อโจนะครับพ่อโจบอสโจพร้อมด้วยลูกสาวอุ๋งอิงนะครับและทีมงานของ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทางตัวแทนหรือทางคณะผู้บริหารนะครับของน้ำแร่ช้างนะครับขึ้นสู่บนเวทีทันเวลานี้เลยนะครับ เอาที่หลายยืนอยู่หันก็ได้ลูกงามๆสะก่อนเอาภาพงามๆเอาเรียนเชิญนะครับฝ่ายทาง น้ำแร่ของช้างนะครับที่จะมอบสิ่งดีๆในคืนนี้แล้วก็เรียนเชิญบอสโจ พร้อมด้วยสนุดด้วยนะครับมา บนเวทีและก็น้องหญิงด้วย ขึ้นบนเวทีเลยนะครับ ถ่ายภาพงามๆบนเวที เอาผู้จัดการไม่เดี๋ยวดูแลให้ด้วย โอเคเอามา ถ่ายจะน้อยได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนและอย่างเป็นทางการนะครับปีนี้มากมาย หลายต่อหลายบริษัทนะครับที่มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมงาน เอายื่นมาให้
ครับอันนี้คือขอบคุณบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผู้สนับสนุนในการจัดงานเปิดฤดูกาลในค่ำคืนวันนี้นะครับร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณครับสลับนะครับ